สวัสดีครับคุณดูครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้โอกาสปลอมตัวเป็นไก่นะครับผมไปสุ่มแบกแชทโลกก็คือใครนะครับที่รับผมเข้าที่ผมน่ะจะตั้งใจแบก rank เขาให้ขึ้น rank challenge นี้ผมจะเริ่มทำเป็น อี พี หนึ่งนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม และไปรับชมคลิปมันเลยไปห้องแรกหาก่อน คือจะหาจากแชทโลกนี่แหละคนดูครับ มันหาไม่หาอะไรมากหาจากแชทโลกคนที่เปิดไมค์นะคนที่เปิดไมค์ สวัสดีครับ
เจ็ดโลแปด
มาดูตัววีไอ้เหี้ยแคปรูปดิร้อยเหี้ยเลยอ่ะ
เล่นด้วยได้ไหมครับผม
เหี้ยแคปรูปดิแคปรูปพี่พี่มึงออกพี่เฮ้ยโลแปดโลแปดนี่โลแปด
กูต้องดีใจไหมวะ
ไม่ได้แรงหรอครับ
เฮ้ยโลแปดโลแปด
กูต้องดีใจไหมวะ
<laughs> อีกคนนิ่ง ไม่เล่นแรงเหรอ
เล่นเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมไปหา
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ที่มานานสามวันแล้ว
อ่ะ
ผมมีอะไรบอกพี่ป่ะพี่
ต่อเลยดีกว่าเฮ้ยแรงแกนว่ะเฮ้ยไม่ได้ว่ะ หาใครอีกวะปลาดุก ฮัลโหลครับ
เอ๊ะแปลกเดี๋ยวว่ะ จริงปะเนี่ย
ตะปอมตะปอม โอ้ยหาใครดีวะหาคนที่เปิดจากนั้นคนเปิดไว้สี่คนอ่ะเฮ้ย
โอ้โหนี่ไงโลแปดอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวครับ
ตัวจริงซะด้วย
เล่นด้วยได้ไหมครับผม
ได้ครับอุ้ยตัวจริงซะด้วย
คือผมมาแต่งชุดไก่อย่างเงี้ยผมสามารถเล่นกับเราได้ไหมอะ
ได้ครับ
ได้ครับผมงั้นกดเลย
โอเคครับ คุณชี่เรื่องเจโลแปดด้วย
เฮียเขารู้จักเรา
มีตึงๆป่ะครับวัยรุ่น
เฮ้ยแล้วเขาแบบรับผมด้วยนะผมแต่งตัวไก่ขนาดนี้ทำไมเขารับอ่ะคนดู
โอ้โหเจโลแปดด้วย ตัวจริงซะด้วย
ตีนี้นะครับผมรับเราเข้านะซึ่งเราแต่งตัวไก่หรือเป็นเพ่อตัววีวะคนดูเป็นเพ่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ แปดอะโลแปดอะ ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ตัวจริงอ่ะมันเห็นไหมเนี่ยมีตัว ตัวตัว ตัววีเหรอเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ตัววีตัววี
ตัวแปดอะเทอร์โบเนี่ย
ใช่เหรอพี่
เฮียคนรู้จัก
ใช่ใช่นะ
แปดตึงแต่จะรู้ว่าใช่โลแปดจริงเปล่า
เราอ่ะคนดู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยผมเคยดู stream เขาอยู่พี่
เอ้ยเคยดู stream ด้วย
ใช่ใช่เคยดูอยู่ดูอยู่อ่ะทีมอ่ะ
เอาดีพี่
ใช่ใช่ต้อง
พาโดดเลยพาโดดเลย
เฮ้ยโดดโดด
เลยพี่โดดเลย
เฮ้ย เอา
โอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาตกแรงนะคือพาโดดได้เลยเดี๋ยวผม
เอาดี ผมไม่ซีเรียสพี่ผมไม่ซีเรียสจะรีแรงแล้วพี่
แรงแล้วพี่
อ๋อ รีวันไหนแรงอ่ะ
สามวันพี่
สาม
อ๋อ
สามวัน เกือบสี่วันแล้วมั้ง
ใช่วะโลแปดจริงเหรอวะพี่
แล้วเราเจอกันในแรงนะผมก็จะดันเหมือนกันน่ะนี่
น่าจะใช่อ่ะ
เขาว่าโลแปดตึงอะพี่แต่ดูว่าจะตึงจริงเปล่า
ดู เนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่น่าจริงนะ
โอ้ยอะไรอ่ะพี่ ผมไหวอยู่เราไหวอยู่ โอ้โหเนี่ย
แต่โลแปดนะชอบชอบไอเนี่ยชอบแต่งตัวแบบว่าเหมือนไม่ค่อยมีนะแต่แบบ
เล่น
แม่งโคตรตึงเดี๋ยวก็รู้ตัวจริงเปล่าเล่นเกมนี้ก็รู้พี่
โอ้โห
ใช่
test ของก่อนเรียกว่า test ของ
เอ้ยอย่า คือพูดงี้ผมเดินไปแล้ว
เทสของก่อน
ตานี่ไม่เอานะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
รับหลังเนี่ยไอ้ลบแปดกากไอ้ลบแปดกากไม่เอานะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใครโดนอ่ะอุ้ยอุ้ย
อ่า เจ็บ
อุ้ย โดนได้ไงอ่ะโดนได้ไงนั่นไง
ดาวดาวดาวสุบเลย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 
มาแล้วว่ะโลแปดมาแล้วว่ะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
นี่เจอ
กำลังมา เอาไม่เอาดิเอาดิ
แตกแล้วพี่แตกแตกแล้วดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอาดิเอาดิ
ไม่ต้องถึงตัวแปดหรอกพี่นี่เจอผมนี่
เอาทีดิ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตกพี่
สวย
โอ้ยสวยสวยสวย
สวย
ไปที่คลังแสง
มันไหวเปล่ามันไหวเปล่ามันไหวเปล่า
เอาดิ เอาดิ
เอาพี่
เอาดิเอาดิ
พี่
ช่วงเวลาไหนเจอตึงๆบ้างอะ
จอมแจ๋ง โอ้เจอทุกตาเลยพี่
ทุกตาแบบแรงอะ
จะตาย
ผมเล่นแบบไม่ซีเรียสไงพี่เล่นแบบชิว
อ๋อมีแบบมีแบบซีเรียสปะช่วงซีเรียสช่วงไหน
ๆไม่มีพี่ถ้าถ้าซีเรียสตอนนี้ก็คือน่าจะตัวแปดอะเขาตึงอยู่พี่แต่ถ้าตัวจริงอะนะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
แล้วแต่ผมถ้าพี่โลแปดจริงนะพี่ผมว่า ผมดู stream กับย้อนหลังพี่บ่อยมากมีคนชอบเอาคลิปมาลงที่แบบว่าเอ้ย แบบเจอพวกปากดีอะไรเงี้ยแล้วโลแปดแม่งก็ไปเขาอะ
อ๋อ
โคตรอะ
โอ้ยคนดูเราเจอตี้ว่ะเราเจอตี้ที่รู้จักเราว่ะ โอ
ไม่มีคนให้เรายิงเลยอ่ะ
้
ผมอยากเจอแบบสิ่งอื่นอะไรเงี้ยมีแม่พี่
เฮ้ยเขารู้จักเราคนดู
เราเดินเข้าไปแล้วโดนยิง
ไม่เป็นไรเราทำตามภารกิจนะครับผมก็คือการแบกแรงตี้นี้ให้ขึ้น
ขาดอะไรประมาณเนี้ย
อันดับ
อะไรอ่ะ
แรงให้ได้ นี่จะพูดอะไรวะโอ้คนไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเรา
พี่
มันกลัวเรา
สงสัยเราต้องออกล่าละสี่สิบคนน่ะ
เขาเจอโลแปดหรือเปล่าพี่
ไม่น่าใช่ไหม
ดีกว่า
เฮ้ย อีกแล้วอะ
เฮ้ยมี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 
เฮ้ยโอ้
ฝั่งไหนพี่
ร่วงหนึ่ง
โหนี่ในข้างหน้าผม
Double kill.
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อย
ยังไม่เห็นตัวปะ
โอ
อ้าว้
ยโอ้โหเฮียนี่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  ระวังระวัง
กับผมก็มีนะกับผมก็เป็นตี้อ่ะ
สวยสวยสวยชุบชุบ ดึงดึงก่อนเฮ้ยไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงโอ้โหไม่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 ซ้ำก่อนอ่ะซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ขอบคุณนะ
ดาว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 
มันไอตัวที่มัน
ขอ
ชิบเดี๋ยวพี่
อุ้ย
โอ้โหร่วงว่ะเยอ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 ะกับผมอ่ะสามตัวเลยโอ้
เออเดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมดึง
ถอยก่อนพี่ถอยก่อนก็เดี๋ยวไปดึงพี่เขา
เหรียญเป็นพัน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว โอ้โห
พบศัตรูแล้ว
ดึงก่อนเดี๋ยวมา ดู เฮ้ยหมดโอ้โหมาว่ะมาว่ะ
ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วเก็บของได้เลย
โอ้ทำไมตีนี้โหด
เอา
มาว่ะ
จังอ่ะ
โอ้โหนี่มาเจอพี่นี่แหละโหดขึ้นอ่ะ
ใช่ปกตินี่ยืนงงในตรงนี้นะพี่พี่โลแปดไหวไหมพี่
ชิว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 
ไหว
เอ้ยเอาเลย
ชิวอยู่ชิวอยู่
ก็ยังตึงอยู่เอ้ยแต่พี่
เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบ
อุ้ย
อ้าว
เอาดิ
หวาน
เองรู้ป่ะว่าถิ่นใครเองมาผิดที่นะน้อง
เอาดิ ลงคลิปได้ไหมเนี่ยลงคลิปได้ไหมจะเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันรู้ด้วยมันรู้ดีด้วยได้มา
เอาเฮียแม่งชุบเสร็จแล้วพี่อ่านี่ครับ
โอ้ยเอาว่ะ
ไปบอกเพื่อนเองมาไอ้น้อง
<laughs> วิ่งกันที่
เฮ้ยมีตัวมีตัวขวามือขวามือขวามือ
สโคปไม่ ล็อก
airdrop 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 พี่ airdrop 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 หลัง airdrop อ่ะ
เฮ้ยดีมันจะดีมันจะดีเรียบร้อยโอ้ไปแล้วตามเป้าตามเป้า <laughs> เย็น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 
เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อนเราไหวอยู่แล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โคตรเอาโคตรตึงนะครับวัยรุ่น
เฮ้ยมันโดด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 อ้าวตาย
อยู่ไหนอ่ะ
Dominating.
แล้ว
สวยครับ
เจอละ
ไม่มีเห็นมีตัวเลยอะพี่
อ้าว
เยี่ยมเลย
มันใต้วอลได้ไงอ่ะตรงเนี้ยเอานักเลงว่ะนักเลงว่ะแหวนเหรอแหวนเหรอ
เอาทีนี้
เอาเม็ดเดียวโทษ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 
อุ้ย ดาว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 
ยิงเม็ดเดียวเลย
จบแล้วผมยิงหมดสองหมดแม็กเลย
<laughs> นัดเดียวรู้เรื่องยี่สิบเก้าอ่ะ
ดูเรียกจัดไป
ครับ
บ้าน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 สามหลัง
ครับจัดไป บ้านเหรอบ้านบ้าน
อ่าเปิดสวนด้วยมันสวนด้วย
มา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 เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
สวนมาดิ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอาเกินคือเนี่ยแหละพี่
เอาว่ะ
เฮ้ยบิ๊กฟุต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 ว่ะบิ๊กฟุตว่ะ
ดาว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 บนบนภูเขาดาวเดี๋ยวผมเอาก่อนเดี๋ยวผมเอาก่อน
บิ๊กฟุต บิ๊กฟุตยังไม่ดาวหรอบิ๊กฟุตอ่ะ
เอ้ยแตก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 อุ้ยเอาถูกแล้วดาวดาวดาวอุ้ยเฮ้ยระวังตีนขวา
เอ้ยเอ้ยขวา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 ตึมเลยโอ้โห
กว่าตึมเลยอะพี่
กล้าเหรอกล้าเหรอ
Killing spree.
เฮ้ยกระสุนหมดไอชิบหายละ
เอาว่ะ ไม่เห็นดิโอ้ยเย้ย
สามนัดสุดท้ายชิบหายงี้ขอชาร์จเลยแล้วกัน
อยู่ไหนวะ อยู่นอกหมอกอะ
โอ้โห เอาเรื่อง ไปผมไม่ได้คิวเลยอะพี่
โทษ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 
เวอร์ เอามา นี่ไงบิ๊กฟูดบิ๊กฟูดบิ๊กฟูด
โอ้จบแล้ว
ไอ้บิ๊กฟุต
ขึ้น แม่งเด็กแว้นอีกแล้วอะพี่
หมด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 บิ๊กฟูดหมด
สวย
Killing spree.
กี่ตัว อ้าว
อุ้ยตัวเดียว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 พี่ตัวเดียวโอ้โหเรียบร้อยว่ะ
โอเค
น็อก น็อก
เฮ้ยอยากได้ลูกซองว่ะ
มีซองควงอ่ะ
เฮ้ยหน้ามีหน้ามี
ไม่มี
เฮ้ยโอ้โห
เอาวะ อุ้ย อุ้ยเวอร์
เฮ้ยมันชุบ
อุ้ย
มันมีคนใกล้เลยป่ะ
เวอร์
เฮ้ยล่างมา
อุ้ยแดงแดง แดงแดง อุ้ยแดง อุ้ย เวอร์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณนะ
ยังยังยังโอ้โห
ยังไงล่างล่างล่าง
อ้า
โอ้โดนพี่
อุ้ยใจเย็น
ตรงไหนอะ
ตรงล่างตรงล่างเลยพี่เนี่ยแต่แต่นั่นที่ผม mark อะเห็นไหมน่ะมีวอลตั้งอยู่
อุ้ย แตกแล้วแตกแล้วล่างแตกล่างแตก
ชุบชุบได้ไหม
ชุบได้ชุบได้
ล่างแตกล่างแตก ล่างแตกแล้ว
เหลือตัวเดียวนี่ว่า
ตัวเดียวอ่ะพี่สามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งอ่ะ
บนเลยพี่บนยอดเลย
เหลือสาวว่ะเหลือสาวว่ะ
เหลือสาวซะด้วย อุ้ย อูแดง
โอ้ยมาว่ะ
โอ้
เฮียโหดเกินโหดเกิน
ราชาโอ
กูได้ค่าได้สองตัวเองจบเลยชีวิต
นี่ครับผมแล้วก็แปลกวันที่สำเร็จแล้ว เฮีย ที่แบบได้ทำมันว่ะเกมนี้ถือว่ามันว่ะแต่เราพาที่หนึ่งสำเร็จแล้วนะคนดู ผมก็ภูมิใจว่ะที่แบบพาคนเซตโลกที่หนึ่งได้ นี่ก็คือเป็นคอนเทนต์แบกแรงแต่งตัวไก่แบกแรง อี พี หนึ่ง ใครชอบ อี พี นี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามที่สำคัญกระทืบไลค์ให้ด้วยนะใครอยากให้ อี พี ต่อไปแต่งตัวไก่แบกแรง อี พี สองใครอยากให้มี อี พี นี้คอมเมนต์มานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย